เทน้ำใจกัน เอามันมันสักทีพอแล้วดัก ไปได้ครับผมลาก่อนครับ อ่าผมลากับท่านอาจารย์เออถ้าเธอไม่กลับแล้ว วากาต้าเลยครับ ตั้งซองนายกลับลาตาโยกี นายหน้าตีสืบความติดตามมา มุงลัดตัดทรงกระดงปาและโยตาไปสืบความ รีบไปตามติบกูบน และซองโยตาไปสืบความ รีบไปตามติบกูบน เอายาย นี่คุณยายยังตามตื้อผมอย่างนี้เลยเหรอ ก็ผมฉันเป็นเนื้อคู่ของฟ้าชายโถยายไง พี่หนุ่ยพี่แท่งมานี้แล้ว จัดการอย่างกันเด็ดขาดไปเลยครับ ใช่ วันนี้เป็นไงเป็นกันจะมีบาปติดตัวสักเท่าไหร่ก็ยอมละ ถ้ายายยังตื้อผมมีปัญหาแน่ พอพูดไล่ครั้งว่าก็ร้อง นี่จะต้องกลับว่า พูดไล่ครั้งว่าก็ร้องนี่จะต้องว่า ถ้ายายตามตึงวังไพร ไม่รู้เราไงไปตึงนะ ยาย ยายกลับไปที่ดีกว่าก่อนที่ผมจะมีอะไร ที่แสดงออกมาอย่างน่าเกลียดกว่านี้ ผมอุตส่าห์ให้เกียรติคุณยายมากแล้ว ยายยังตามตื้อจะเป็นเมียผมให้ได้ ไปดังเอากับกว่าใจเต็งนู เต็งนูรัดเอามึง อย่ากูมาพร่ำเลย ถ้าเบิดเบิดแกนได้ใช่ไหม ใช่เชียงแก พี่เท่ง แกนั่นแหละ นัวเปียกเชียงโยนูตำไปเลยที่ น้องที่ผู้บนอยู่ที่วัดกับวัดโอ้พี่ปุ่นแก้ว ที่ผู้วัดหรือบนวัดรอบที่อร่อยเลย มาทำไมเลยจ๊ะตามน้องนะท่านอาจารย์บอกไว้น้องครับ เราเห็นทริปเรือวันเลยน้องไหมครับพี่บุญแก้วเห็นไหมเนี่ย ก็เป็นเนื้อคู่ของน้องทำใจเนื้อคู่ไว้ได้และน้องต้องครับ น้องยังไม่อยากกลับไม่ได้เกินว่าทริปวันแล้วพูดตั้งไม่ได้ก่อน ปาตายจะก่อน พูดตั้งปลาอ่อน แต่มั่งกับปลาอ่อน ปาตายเดี๋ยวก่อนให้กูไล่กัน ซอยเหนื่อยกันแล้วกูทัก กลับนะน้องไม่กลับปวดตั้งแรงอ่อนพี่ผลแก้วตำมังแรงอ่อนอย่านะจังกังแรงอ่อน ปาตาย ควรกับก็ไอ้ปีนี่ พี่ผลแก้วไม่ต้องว่าคาถาหรอกน้องกลับ แต่ตอนนี้น้องขอคุยอะไรกับเนื้อคู่ของน้องสิก่อนพี่ผลแก้วกลับไปเถอะ อย่าดื้อกันนะค่ะถ้าดื้อตอนเดียวมาแล้ว มาแวกเราไปคราวอยู่กันตรงนี้พระ เดี๋ยว เคยเล่า มานี่เดี๋ยวที่ อ้าวโอ้ ว่าเคยเหรอ มึงอยู่ไหนกูตามพระองค์แล้ว ตามพระองค์เออกูติดตามพระองค์อยู่ตอนนี้ โอ้แต่มึงกูอยู่วัดไหนเออกูคิดตึงแกตากูแล่อยู่ตั้งนานเอ้ยร้อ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 ยพอปักผัวกันแล้ว ใครไอ้แดงมอง ไอ้ไรพอปักผัวก็มาตามตึงกูเรา ร้อยจริงมึงก็ยอมรับจริงไอ้เพื่อนเอ๊ะกูก็รักมึงแก่ตายนี่กูเตรียมเกิดไม่เคยรักใครมันมึงที ไปแล้ว ยืนเบลออยู่ได้เพื่อนลวงเปล่ากูรู้แล้ว เล่นยังไงลวงให้มันลวงนะเพื่อปอบ กูลวงอีกตายไม่ปอบสักบาทยก พี่หนุ่ย ผมยิ่งดูผมยิ่งเบื่อยายคนนี้ผมไปแล้ว คว้าใจกลับมาก่อนเถอะ ทำไมอีกแล้ว คว้าชัยบอกเถอะ ว่ารักหม่อมฉันและจะแต่งงานกับหม่อมฉันตกลง และยายกลับนะจ้ะผมรักทิพย์อุบลผมจะแต่งงานกับทิพย์อุบลสุดที่รักของผมอืม อาจารย์เตะต่ำปลื้อแล้วจัง พี่เต้งไม่ไม่ต้องมามัวกับผม พี่หนุ่ยใช่ น้องให้ดูอะไรเอาไหม โอ้บาดเขาเปื่อแล้วแค่นี้หมด คุยแล่ปลื้อกล้องตัวเรศหลกตา คว้าชัยบอกรักกับ น้องเมื่อกี้ รู้สึกว่าน้องจะตอด ขอนี้ให้ดูได้ไอ้เตก็มาแล่ตาไอ้เตกันแล้วกลางในห้ามหนูมาแล่เร็ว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  เร็วไอ้เตก็เร็วเร็วตามมาจริงหวยแก้หัวยีทิพเร็วพ่อย่ามาอ่า ติดในอยู่แล้วกูเดียว เปรตกันหน่อยหน่อยนะมึงนะ นี่ไอ้เจ๋งจริงไอ้กว่าป้าเดี๋ยวปลาน้อยจ่าดำเดี๋ยวโยดด้วยเดี๋ยวปิ้วก้าวปากแดงนะเจ๋งเอาตาดำจริงเอออย่าแต่นะหนูกูตบปลบลบ พี่หนูนุ้ย ไอ้เต๋อ ตีดีตะเกียกไอ้เก๊กแปดสิบมาเร็วเร็ว เร็วแปดสิบตีเร็วเร็วตาเป็นร้อยหนึ่ง อ่าย่ามอ่า แล้ว ที่จริงไอ้หนุ่ยมึงอย่า กูเห็นอยู่ที่ไว้เจ้านิ่มเอ่อแกนิ่มอยู่ปันนี้ จริง พี่เท่งยังไม่เชื่อนี่ไง อ๋อองค์ชายที่ครบมาจากนี้ไปเจ้าค่ะ เป็นความจริงแต่นู่นหน่วยว่ามาเร็วๆมาเร็วๆไปเจ้าค่ะตาจมหมดว่าเกียก ไอ้ปลานชีวิต ไอ้ควันคอไปเจ้าค่ะ เต่าแต่เตงงาน ไอ้ปลานชีวิตไปเจ้าค่ะตากีแต่เต่าแต่เตงเวอร์ คือไอ้พระ อันเออ พี่เต้งครับ โอ้องค์ชาย กังเลยห้ามจริง จริงเลยพี่เต้งจริงไม่ได้ออก อย่างนี้ได้ ทำเรื่องไอ้องค์ชายไปเถอะคน ใช่พอมันออกมาตอนเดียวกูก้าวไปอยู่ในหลังนั้น จริงเออ องค์ชายไปได้ตอนเดียวพอป้องโกยพอติงโกยมา ครับ ในแรกที่กันจาน้ำ นี่พี่แต่กูก้าวอยู่ไหนนี่จ้ะโอ้ย อย่านะพี่หนูนุ้ยของน้องทำใจรังนอกน้อยกันหนูเลื่อมโยหมดจิต หกใจเร็วเร็วหกใจพี่หนูนุ้ยน้องจะก้าวไปแล้วก้าวมาตะว่างกูใกล้จ้องอยู่แหลกแกมเปรตตัก ก้าวมาตัก ว่างกูใกล้จ้องอยู่มาเร็วเร็ว โธ่ ดีกว่าจะเอา ดี <laughs> ที่เตะเธอก็หลอกผมอยู่นานนะทิพกูบ่นปล่อยฉันนะ ไม่ต้องมายุ่งฉันหรอก ฉันแก่แล้ว ป่านั้น พอยิ่งเอวใจไม่โอ้ พอใจเอายิ่งไม่เอาคุมเครียดนักหนา เมื่อแต่กูจมมู่อัน ป้ามู่โป้ไปฮะตัวเมียไม่ยืนให้ พอป้าตัวโป้ลบตัวเมียยืนกูแกงอย่าพอ พี่หนุ่ยออกมาออกมาตาหนุ่ยเดี๋ยวก่อนแล้วกูว่าจงกรานก่อนแล้ว เฉยเด็กได้อาบน้ำคนแก่แล้ว คือไม้กันต่อเดือนทิพย์เด็กป่าพองป่าล่ามาให้บายใจเด็ก ไม่อยากลงล้านแต่เต้า โอ้ป้องเอาหน้ามาแต่เต้าแล้ว เฉยกูจอมไปแล้ว อาปุดตั้งแรงอ่อน ป้าตายจะก้อนยังมาเลย พี่ปุ่นแก้ว เอา ให้ลงตีผู้บนอยู่ ตอดกรอบออกแล้วใช่ค่ะ แต่กรอบนี่ไม่ใช้แล้วทำลายทิ้งเถอะกระตุบนะโอ้ยโอ้ยเอา เพื่อได้ป้องมั่งแล้วได้แหม่มึง แล้วก้อยกันแล้ว อย่างเยี่ยมเลย นึกว่าจะแต่กรอบเพื่อได้ เดี๋ยวว่าจะอาบน้ำมึก น่าใจอาบน้ำแล้วใจโล่งแบบนี้ ล็อกไปตะก้องก็กูไม่เอาแล้ว ผมปากปริ้นหมดกู น้องลาก่อนนะฟ้าใจ พี่ผลแก้วพี่เปียกเขามาตามแล้ว แต่ผมไม่อยากให้ น้องไป ทำไมฉันแก่แล้วอะไรเด็กหนุ่มๆหน้าไม่งายมาจีบคนแก่ ที่ตายแบบ เหี่ยวอยู่เดียว ไปพี่เต้ง ตามไปดู หมอจง หมอจงน้อยตามไปดู ค่อย โอ้ เอาบุกเข้า มันเหี่ยวก็แก่ตายแบบ ถึงถึง อ่ะ ยังโย่น้อยมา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 คุยกัน ไปนะบอกก็ชอบว่ามา กินอะไรก็ดีมา ไปเปียก เอากูว่าไกล ไปบ้านกู โยงได้มึงกูอยู่ ไม่ใช่ไกลตรงน้อย ต่างไปตรงกลาง นี่เออ ตรงน้อย พอปนที่แยกใช่ไหม พอปนที่แยกตรงนั้นตึง มึงเอ็ดสังเกตเลย บานที่จัน สามประตู ตาสีแดงตูเล็กอ่าตูเล็กสีแดงบานที่เตา อ๋อ บอกเราได้ลงบ้านนั่นแหละ หอนบ้านมึงเออไม่น้ำกูก้าวต่างข้างบ้านนั้นแหละอ๋อแม่มันเนี่ยความจ้างตึก ออกกันมาบอกพระนอไทย ว่าน้องนี่ต้องไปก่อน เงินมาบอกน้องไทยว่าน้องต้องไปก่อน หากเดือดร้อนก็ช่วยกัน ตอนไปหลัง แต่สองนาฬิกาบอกกับนาปาผู้ควังว่ากนานัง จะกำลา โอกาสหน้าคอยมาเยือน โอกาสหน้านั่งจะกำลา แล้วโอกาสหน้าคอยมาเยือน ท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับตอนนี้ก็สองนาฬิกาแล้วครับ ก็จะต้องกราบกำลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้สำหรับคืนนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติกับชาวคณะไปจนถึงช่วงสุดท้ายของการแสดง และโอกาสนี้กับผมและชาวคณะหรือทีมงานคอนเสิร์ตงานตลาดแตกทุกท่าน ขอกล่าวกำลาพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ราตรีสวัสดิ์ครับ